สวัสดีค่ะ วันนี้เภสัชกรจะมาสอนวิธีการใช้ยาต้านการแข็งตัวของเลือด ที่มีชื่อว่า Enoxaparin รูปแบบการฉีดเข้าใต้ผิวหนังค่ะ โดยยานี้จะใช้สำหรับรักษา 1. ภาวะริ่มเลือดอุดตันเส้นเลือดในปอด 2. ภาวะเส้นเลือดดำอุดตันจากริ่มเลือด 3. เส้นเลือดสมองอุดตันจากริ่มเลือด และ 4. ภาวะการแข็งตัวของเลือดผิดปกติค่ะ ยานี้จะมีทั้งหมด 3 ขนาดค่ะ คือ 0.4 0.6 และ 0.8 ml ค่ะ ซึ่งในโรงพยาบาลของเรามียาขนาดเดียวคือ 0.6 ml ค่ะ ไปจะเป็นการสอนวิธีการใช้ยานะคะ ก่อนอื่นต้องล้างมือให้สะอาดด้วยสบู่ จากนั้นเช็ดมือให้แห้งค่ะนะคะ ก็ต้องนั่งในท่าที่สบาย โดยเป็นท่าทางที่สามารถมองเห็นหน้าท้อง และสามารถที่จะฉีดยาได้ค่ะ บริเวณที่สามารถจะฉีดยาได้นะคะ ก็จะต้องเป็นส่วนท้องด้านล่าง ข้างซ้ายหรือว่าข้างขวา โดยจะต้องห่างจากสะดือประมาณ 5 เซนติเมตร หรือว่า 2 นิ้ว เวลาฉีดนะคะ ในแต่ละครั้งให้คนไข้ฉีดสลับข้างซ้ายและขวาสลับกันค่ะ จากนั้นนะคะ ให้ทำความสะอาดบริเวณที่จะฉีดด้วยแอลกอฮอล์และรอให้แห้งก่อนค่ะ นอกจากนี้นะคะ จะต้องตรวจสอบวันหมดอายุที่ฉลากหรือกล่อง หากพบว่ายาหมดอายุไม่ควรใช้นะคะ เราควรตรวจสอบสภาพหลอดบรรจุ โดยหลอดบรรจุยาจะต้องไม่เสียหาย ยาจะต้องอยู่ในลักษณะที่ใสแล้วก็ไม่มีตะกอน ถอดฝาออกจากเข็มฉีดยาอย่างระมัดระวัง ไม่ควรใช้สำลีหรือสิ่งอื่นใดเช็ดบริเวณปลายเข็ม หากมีหยดของเหลวอยู่บริเวณปลายเข็ม ให้กำจัดหยดของเหลวออกก่อนฉีด โดยตั้งเข็มให้มีลักษณะชี้ลง และเคาะเบาๆ แบบนี้ค่ะ ห้ามไล่ฟองอากาศในเข็มฉีดยาเด็ดขาด กรณีที่แพทย์สั่งใช้ยาปริมาณน้อยกว่ายาที่อยู่ในหลอด เช่น สมมุติสั่งใช้ 0.4 ml ให้ฉีดยาทิ้ง 0.2 ml ควรฉีดปริมาตรที่เกินทิ้งก่อนทำการฉีด โดยทำการคว่ำเข็มฉีดยาลง การฉีดยาให้ดึงผิวหนังขึ้นมาเป็นก้อนด้วยนิ้วหัวแม่มือและนิ้วชี้ จับเข็มในลักษณะคล้ายจับปากกานะคะ จากนั้นแทงเข็มในแนวตั้งฉากกับผิวหนัง ฉีดยาบริเวณผิวหนังที่ดึงขึ้นมา โดยดึงผิวหนังตลอดเวลาขณะฉีดยา เพื่อให้มั่นใจว่ายาจะอยู่ในชั้นไขมัน ไม่ลงไปชั้นกล้ามเนื้อ จากนั้นค่อยๆดันแกนสูบ เพื่อฉีดยาจนสุด และค้างเข็มไว้ 10 วินาที หลังจากนั้นดึงเข็มออก แล้วดันกระบอกให้ดังแก๊ก เข็มจะเก็บเข้าในกระบอกฉีดทันที นำสำลีมาวางบริเวณที่ฉีดยาเมื่อสักครู่ ห้ามถูหรือคลึง เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้ว จัดเก็บเข็มฉีดยาลงในกล่องทิ้งเข็มให้เรียบร้อย มีคำแนะนำเพิ่มเติมนะคะ 1. ควรฉีดยาเวลาเดิมในทุกๆวัน 2. ก่อนและหลังฉีดอาจจะประคบน้ำแข็งบริเวณที่จะฉีดนะคะ เพื่อลดความเสี่ยงในการเกิดจ้ำเลือดหลังฉีดยา และ 3. เก็บยาที่อุณหภูมิห้อง 25 องศาเซลเซียส ไม่ควรเก็บยาในตู้เย็นนะคะ ข้อควรระวังในการใช้ยานี้นะคะ อาจจะทำให้เกิดเลือดออกง่าย หรือว่าเกิดอาการปวด หรือบวมแดงบริเวณที่ฉีดได้ หากพบอาการไม่พึงประสงค์ดังกล่าว ให้แจ้งแพทย์หรือเภสัชกรทุกครั้งนะคะ ขอบคุณค่ะ